สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไปนะครับจะอาราธนาศีลพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โตเต
สัพเพ
ด้านซ้ายนะครับแล้ววนกลับไปด้านขวานะครับ นะเพราะฉะนั้นด้านขวาใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะย้ายพักเดินทางด้านซ้ายไปก่อนนะครับแล้ววนกลับมานะครับไปวนกลับไปวนนู้นกลับมานะครับ นะ จากซ้ายไปขวาครับ นะแล้วก็ท่านที่ใจมาแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับเรายังมีอาอาหารรับรองในยามเช้านะครับเรามาทานอาหารเช้าร่วมกันอาจารย์กันก่อนนะครับ อาหารเช้าร่วมกันนะครับรับประทานกันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวผักนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจับแจ็คพอตกันอีกนะครับพี่แจ็คพอตมีตั้งยี่สิบกว่าชิ้นนะครับ จะกลับก่อนนะครับถ้าท่านกลับก่อนท่านไม่อยู่ในที่เอ่อในที่ตรงนี้นะครับเวลาจับแจ็คพอตได้ชื่อของท่านแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ได้นะครับถือว่าท่านสละสิทธิ์ <laughs> ลงทะเบียนแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับชื่อเลขกันเสมอครับเราไม่ใช่เรื่องที่จริงกัน อ่ะเดี๋ยวลงทะเบียนตรงนี้ครับเดี๋ยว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 คณะกรรมการมารับลงทะเบียนครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวคณะกรรมการมามารับลงทะเบียนครับ ครับเรียกได้ครับนั่งก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับวางไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวหน่วยงานราชการก็จะ กลับก่อนกันนะครับ เดี๋ยว เรียนเชิญประธานนะครับประธานชุมชนนะครับว่า